วันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของแม่น้องณดานะคะ เพิ่นฝันสองคืนซ้อนฝันว่าได้ออกรถป้ายแดงนะคะ เอาลูกสาวเพิ่นน้องณดาก็บอกเลขสองตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะไปชมนำกันนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องในเด้อค่ะเด้อ ฮัลโหลแป้ง
ฮัลโหลจ้า
ยามใดสิกลับประเทศไทย
วันที่ยี่สิบสี่ค่ะ
โอ้ไปจะลืมเลย
ไปจนเงินเบิดแล้วนี่
<laughs> เงินบ่เหมือนบ่อยากกลับเมืองไทยยามใดยามนั้น
ยืมยืมเงินในลูกพี่ยืมเงินในเด้อเงินเบิดแหละ
โอ้ยมีให้ยืมกับใครตัวนี้ก็ดึงหน้าดึงหลังอยู่เงินก็บ่ทันได้ออก
พอดอับลำอับลำนี่ก็โอ้ยพอดีละบัตรออกยี่สิบสองพอดีเลยไม่ได้กลับ
จักอีหยัง อืมกลับวันที่ยี่สิบสอง
กลับกลับยี่สิบสี่บัตรออกยี่สิบสองจ้ะ
เรา อ๋อกลับยี่สิบสี่คือได้ยินว่ายายจะมานำบ่
มายายจะมานำเด้อ อย่าไปของฝากยังพอลูกพี่
อืม โอ้ยบ่อยากได้หยังดอก อิหยังก็แพง
ชีวิตกับไปหมดเดี๋ยวชีวิตเราไปให้รอดเด้อ
อยู่ประเทศลาวของก็แพงบ่อยากได้หยังดอกเดินทางปลอดภัยเด้อ
แมนของแพงลูกพี่ของกับแพง
เด็กน้อยอยู่
ของกับแพงแบบนี้โอ้ยเงินก็หายาก
อยู่พุ่นบ่หนาวบ่
หนาวจ้ะ
อยู่ อยู่ไทยนี่หนาวคักขนาดเด้อ
ออกแต่ไฟมาเช้า ออกมาเช้าก็จนได้จนสิบเอ็ดโมงจะได้ออกจากกองไฟไหมจ๊ะ
โอ้คือกันเลยหนาว ฝันดีบ่ฝันดีบ่เป็นตาได้ลงทุนบ่เพื่อเลขถูกเพื่อได้ค่ารถกลับบ้าน
เอา โอ้ยฝันฝันจ้ะฝันสองคืนซ้อนกับฝันแต่โตเก่านี่ไปมั่นใจเลยงวดนี่
ฝัน ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าได้ออกรถป้ายแดงไหมลูกพี่
รถหยังล่ะ
รถกระบะสีดำในความฝันไหมจ๊ะ
อืม
และได้เอาเอาไปหาไปให้ผ่าเจิมเอาไปให้ผ่าเจิมมันนี่ผ่าเลยวะแม่น้องดา อันรถเจ้าคืออันเปียป้ายทะเบียนเจ้าคือแปลกๆคนวะ
อ่า
เลยว่าแปลกบงได้อันพระอาจารย์แล้วนี่เบิ้งจะเบิ้งของคนอื่นเขามีสีโตเรียงกันแล้ววะแต่ของเจ้ามันเป็นซองอันซองสั้นไหมลูกพี่คือเอาไงคือคำเป็นเลขก็เป็นบนเป็นหลางซะจ้ะ
อ๋อเป็นบนเป็นล่าง
อ่า เพิ่นก็เลยว่าหนูก็เลยหนูก็เลยพากันไปหนูก็ไปส่องเบิ่งกับแมนคือเพิ่นว่าแหละตัวแดงจึงคืงเลยลูกพี่คือรถป้ายแดงเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
อันข้างข้างบนน่ะเป็นหาเป็นศูนย์ห้าศูนย์ห้าข้างบนไหมจ๊ะ
แถว เออ
มันมันขีดไปข้างบนเป็นเป็นศูนย์ห้าตรงใต้ขีดเส้นข้างล่างอ่ะเป็นเก้าสี่ไหมจ๊ะ
อืม แปลกเนาะทะเบียนรถคือเป็นแนวนั้นคือเพิ่นจงใจสิให้เลขเนาะ
จักจังหวะลูกลูกลูกกับบ่รู้คือกันไหมจ๊ะก็ฟันเท่านั้นลูกพี่ฟันสองคืนสองก็ฟันแต่แบบนั้นบ่บ่ได้ฟันยังเลย
อืม แล้วลูกเด้ลูกบอกตัวใดเลขรถ
นาดาบอกสี่หกโตเดียวแข็งแข็งเลย
ณดาบอกสี่หก
จ้า
สี่หก เดี๋ยวนะ
สี่หกโตเดียวเลยแข็งแข็งเลยนะดา
สี่หก น้องนาดาบอก สี่หก
อันนี้เพิ่นบอกด้วยที่บ่ต้องถามแม่จ้ะคืองวดที่แล้วเลย
ว่า
จ้ะ
เลขรถป้ายแดง
จ้ะ
เพิ่นบอกสี่หก แล้วแม่น้องระดาฝันว่าได้ออกรถป้ายแดงเป็นทะเบียนศูนย์ห้ามันเป็นเป็นสองเป็นสองแถวศูนย์ห้ากับสี่เก้าบ่
จ้ะ แม่จ้ะเป็นสองชั้นชั้นข้างบนน่ะศูนย์ห้าชั้นข้างล่างเป็นล่างเป็นเก้าสี่ไปจ้ะ
กับเก้า กับเก้า เป็นเก้าสี่ แต่ว่าน้องนาดาน้องนาดาบอกหางเดียวคือสี่หก
แม่นจ้ะหักเดียวสี่สี่หกตัวเดียวเลยจ้ะ
อืม เพิ่นบอกตั้งมื้อใดนี่
เพิ่นบอกตองวดเลยไหมจ้ะ
อ๋อ เราเรางวดที่ผ่านมาคือได้ยินข่าวว่ามื้อเลขออกเพิ่นบอกเก้าศูนย์บ่
แม่นจ้ะมันบอกเก้าศูนย์นั่นเพิ่นนั่งน้ำนวลนั่งปิ้งไฟไหมจ้ะ และอัน
อืม
อันอีกมือสองมือน่ะสิเป็นบุญกองเขาในหมู่บ้านนี่ไหมจ้ะ
จ้า
วันนี้เพิ่นเพิ่นก็เลยนั่งอยู่คนละแม่แม่มีผู้หญิงมีผู้หญิงกับผู้ชายนะลงมาจากศาลาเพิ่นว่า
อื
มาบอกเลขหนูว่าเลขออกเก้าศูนย์
ม อืมเลขจะออกเก้าศูนย์มันออกศูนย์เก้าเนาะ
หนูก็เลยไปซื้อห้าบาทลูกพี่เอ้ยหนูซื้อถือหนูถือห้าบาท
โอ้ยโอ้ผู้หญิงกับผู้ชายสองคนมาบอก มันมันเลยมันเลยเป็นสองศูนย์เก้าเนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
ปัดเพื่อ
ว่ามันยิงกับผู้ชายแล้วว่ามันยิงกับผู้ชายอย่างลงมาอย่างลงมาจากจากศาลาศาลาที่เขาเจ้าสิเฮ็ดบุญน่ะนะลูกพี่
อืมอืมอืม เพิ่นบ่อยาก
คนคนคนแถวคนแถวบ้านแม่เวลาก็ถือไล่ได้แต่ว่าถือคนละห้าบาทสองบาทสามบาทไหมจ๊ะ
อ๋ออยู่ประเทศลาวเพิ่นบ่ได้ซื้อหลายเพิ่นบ่อยากกลับบ้านมาหาครูอยู่โรงเรียนบ่หยุดหลายมื้อแล้ว
อยากกลับจมอยู่จ้าจมอยู่นะว่าได้รอบาทแม่ออกก่อน
อืม อีกโดนเนาะ จั่งสิได้มาโอ้งานงานบ้านแม่อองานบุญกฐิน
จ้ะ แม่แม่จ้ะพี่จะกลับบ้านไปหายายทวดดีทำบุญหายายทวด
วันที่ยี่สิบสี่
พอดีก็เลยบอกจะพายายไปด้วย
อ๋อ ยายจะมานำแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อ้าวแล้วยายเลามาโดนบ่เฮ็ดบัตรแบบใดเนี่ย
เออสิเฮ็ดบัตรขาวไปแล้วจ้ะบ่มีบ่มีเงินเฮ็ดพาสปอร์ตไปเฮ็ดบัตรขาวไปสามมื้อ
อืม อืมอืมอืม สรุปว่าแม่น้องระดาฝัน ฝันสองคืนซ้อนฝันว่าได้ออกรถป้ายแดงทะเบียนเป็นเลขสองแถวทะเบียนเป็นศูนย์ห้ากับเก้าสี่ แต่ว่าน้องน้องนาดาบอกเลขหางเดียวคือสี่หกลงถืกบ่นี่
จ้า จ้า แม่นจ้ะ
ในคลิปนี้บ่มีเลขสามตัวตั้งแต่เลขออกมานี่ฝันฝันจำนี่มันบ่
แม่นจ้ะฝันสำนั่นแหละก็บ่ฝันเลยเงียบจีรีเลย
คันคันแม่น มื้อนี้มันก็อีกหลายมื้ออยู่เนาะคันแม่นมื้อเลขออกฝันจั่งใดก็จั่งโทรมาเด้อทัก ไลน์มาเดี๋ยวสิโทรกลับ
จ้า
เพื่อเพื่อน้องเพื่อน้องนาดาบอกอีกถ้าเพิ่นบอกอีกสามตัว
จ้าจ้า
ถ้าเพิ่นบ่บอก
จ้าจ้าโอ้ลูกเห็นเวลาเห็นเจ้าไปถ่ายคลิปแล้วคิดฮอดคิดฮอดจังเมื่อเด้ว่าหาบัตรบ่ออกเลยโอ้ย
มีแต่คนถามมีแต่คนถามหาก็จักวางได้เนาะก็ไปถ่ายคนเดียวล่ะลุงเฮงก็บ่ได้มาดอกเมียเอ่อ
ลุงเฮงกันโอ้ลุงเฮงเราก็ยากมั้งจ้ะ
อันแม่บ้านเราตก
เดี๋ยวกลับไปค่อยพ่อกัน
แม่บ้านเราตกบันไดเราบ่ได้มาดอก
อ๋อแม่บ้านเราตกบันได
เออ
อ๋อเป็นนักบ่จ้ะนะ
จักแล้วว่าหายแล้วว่าซั่นเฮาก็บ่รู้นำดอก
อ๋อนี่แหละหนูกลับไปบุรีเลยค่อยมา
สรุปว่ามีส่ำนี้แม่นบ่
จ้า
อ้าวให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่น้องณดาเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ให้เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะกลับเมืองไทยนี่ให้เดินทางปลอดภัย
ค่ะสวัสดี จ้ายี่สิบสี่เจอกันลูกพี่ยี่สิบสี่เจอกัน
เดินทางปลอดภัยทุกคนนะโอเคสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า จ้า จ้าจ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่น้องณดานะคะแม่น้องณดาเพิ่นก็ยังบ้านเดินทางกลับประเทศไทยนะคะเพิ่นไปรักษาตัวอยู่ประเทศไทยแล้วก็ ไปเฮ็ดพาสปอร์ตนำนะคะถ้าพาสปอร์ตนี้ ถ้าเฮาเฮ็ดแบบ วี ไอ พี สี่วันได้นี้เสีย หนึ่งหมื่น นะคะถ้าเฮ็ดแบบธรรมดานี่ เดือนครึ่งได้บัตรนี้จะเสียอยู่ที่ สามพัน นะคะนะคะเพิ่นก็เลยเฮ็ดแบบธรรมดาเพราะว่า ประหยัดไปนำจักหน่อยก็เลยต้องรอนานนะคะก็จะกลับมากับประมาณวันที่ยี่สิบสี่นะคะได้บัตรวันที่ยี่สิบสองวันที่ยี่สิบสี่กลับนะคะสรุปมาแนวทางของแม่น้องณดานี่เป็นเลขความฝันกับเลขลูกสาวเพิ่นนะคะแม่น้องณดาฝันว่าออกรถฝันสองคืนซ้อนออกรถป้ายแดงนะคะทะเบียน เป็นเลขสองแถวนะคะแถวบนเป็นศูนย์ห้าแถวล่างเป็นเก้าสี่นะคะเลขรถป้ายแดงนะคะ สำหรับแนวทางของน้องณดาลูกสาวเพิ่นบอกสี่หกหางเดียวนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะพี่น้อง เอฟ ซี กับพิจารณาเด้อค่ะ นะคะกับบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขจะออกตัวใดนะคะ อ่างวดที่ผ่านมานี่เพิ่นกับฝันเขาอยู่ตอนที่นนทิยาสัมภาษณ์เพิ่นก็ ก็ยังบ่ทันได้ได้นะคะใกล้ๆมือมาเพิ่นกับฝันว่าเด็กน้อย บอกหนึ่งห้านะคะแล้วน้องณดาก็บอกเลขจะออกเก้าศูนย์นะคะสรุปว่ากับเขาทั้งแม่ทั้งลูกนะคะก็บ่ได้เอามาให้ เอฟ ซี นะคะ ถ้าอยู่เมืองไทยนี่ก็ เอฟ ซี จะลงทุนก็จะโชคดีนำนะคะแต่ว่าอยู่ประเทศลาวเพิ่นซื้อตัวละบาทตัวละห้าบาทนะคะก็บ่มีผู้ใดแบ่งปันนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่น้องณดานะคะ